โอ้ย ลมแรง ป๊าด ลมคักลมแน่ ลมกระดอกกระเดี่ย ต่อมาจะเป็นสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์ ทุกคนเนาะ บางคนถ้าอยากเข้าห้อง วี ไอ พี นะ ดูเลขดูอะไรนะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะเสียค่าเข้าเนาะ แอดวีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พูดถึงเข้ามา บางทีก็ไม่อยากจะลงให้เนาะ ท้อมากๆเลยนะ ชีวิตคนเราเนี่ยมันสู้จริงๆ สู้จริงๆนะ ชีวิตคนเราอ่ะ เออ เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ ฮานอยพิเศษเด้อ ฮานอยพิเศษของเราก็ดูไปนะ วิ่งหนึ่งรูดห้าเด้อ ถ้าใครอยากจะช่วยอุดหนุนนะ ก็อันนี้จะเป็นเครื่องรางเด้อ ใครเข้ามาแล้ว เก้าสิบเก้า บาทเด้อตัวนี้นะ ช่วยช่วยกันนะคะ ช่วยช่วยกัน คนละนิดคนละหน่อยเด้อ ส่วนมากที่แอดเบียร์มาให้มันจะเป็นเกี่ยวกับโชคลาภเด้อ หนุนดวงหนุนอะไรเรียกทรัพย์สินค้าขาย อันนี้อยากถ้าใครขับรถบรรทุกก็อยากให้เอาตัวนี้นะ พกติดกระเป๋าติดรถไว้นะ เขาจะช่วยดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะ ให้เรานะคะ เสริมปัญญาด้วยอะไรด้วยนะ แต่ถ้าใครอยากจะมีโชคมีลาภทรัพย์สินเงินทองนะ อันนี้รวม รวมเลยนะ แร่ธาตุนะ แร่ธาตุหินนะ รวมสารพัด มีหลายอย่างนะ ถ้าใครอุดหนุนแอดวีวันนี้เราจะมีสัมมนาคุณเลยนะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฮานอยพิเศษของเราวิ่งหนึ่ง ลูดห้า หก สอง สาม สี่นะ หก สอง สาม สี่ แล้วก็ ตัวเจาะห้าสี่นะคะหนึ่งสาม สองสามนะคะ ฮานอยพิเศษนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆมาอีกนะถ้าใครมาไม่ทันก็ดูย้อนหลังกันไปนะเด้อ เหนื่อยจริงๆนะบางทีนะลงให้ห้อง วี ไอ พี หลายหุ้นนะ อยากจะนอนก็ยังไม่มีเวลานอนเลยนะบางทีนะตื่นตั้งแต่ตีห้า บางทีก็ลง YouTube ไม่ทันก็ไม่ลง ส่วนมากจะลงทันแต่ว่ารอบบ่ายจะลงไม่ทัน นะคะ ว่าจะปรับเปลี่ยนในการลงให้ใหม่กับช่องสมาชิกช่อง YouTube เออ ถ้าใครอยากให้ไลฟ์สดนะไลฟ์สดลงให้แบบนี้นะ เราจะได้เห็น ทุกอย่างในห้อง วี ไอ พี ที่ลง นะคะให้พิมพ์หนึ่งไว้เลยถ้าใครพิมพ์เยอะ หรือว่าช่วยกันพิมพ์มานะพิมพ์หนึ่งมาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นสินค้าของ แอด บี นะคะเก้าสิบเก้าบาท นะเก้าสิบเก้าบาทช่วยกันอุดหนุนและเราจะมีการ สัมมนาคุณเล็กๆน้อยๆนะ
ซาลาเปาร้อนๆพร้อมขนมจีบรสอร่อยจากขอนแก่นซาลาเปา
ช่วยกัน โอ้ซาลาเปามาอีกแล้ว
แวะมาบริการกันถึงที่แล้วนะคะ
ซาลาเปาไหมคะซาลาเปาหลุมจีบจ้า
มากันเป็นประจำซาลาเปาร้อนๆใหม่สดทุกวันลูกใหญ่ๆ มีทั้งไส้หวาน มีทั้งไส้เค็มชอบแบบไหนไส้อะไรแวะมาซื้อกันที่นี่ค่ะส่วนไส้เค็มนี่ก็
ถ้าใคร เอ่อเอ๊ะดับละ
ประกอบด้วยหมูสับเนื้ออย่างดีพิถีพิถันในการปรุงถ้าเป็นไส้หวานก็คัดถั่วอย่างดีสุดพิเศษอร่อยอร่อยสะอาดถูกหลัก
นะ กด สติกเกอร์ เล็กๆน้อยๆให้แก่แอดบีด้วยก็ดีเหมือนกันนะ สติกเกอร์มันจะมีอยู่นะ
ขอนแก่นซาลาเปาลูกใหญ่ๆมาแล้วค่ะจะซื้อไว้ทานไว้ฝากลูกฝากหลานฝากใครก็ได้
กดออกมาให้เห็นหน่อยนะ
ซาลาเปารสดีทั้งไส้หวานไส้เค็มจากขอนแก่นซาลาเปาร้อนๆมันๆสดๆทุกวันลูกโตๆเต็มไปด้วยคุณภาพแวะมาซื้อกันนะคะดูเนื้อดูไส้